สวัสดีครับเฮียชาไทรถแห่นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่อรัญญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกำลังออกเดินทางโอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ
ครับตอนนี้ก็ถึงอรัญแล้วนะครับ นี้แวะกินข้าวกันก่อนนะครับ ก่อนที่ จะไปที่งานนะครับ ปีเตอร์โซเชียลกินอะไรครับ
ยังไม่ทราบครับผม
เพิ่งตื่น จันเทียนหิวครับ
หิวมาก
ว่าจะแวะตั้งแต่โคราชแล้วเนาะเลยยาว <laughs> 3 ชั่วโมง สองเลย โอเคน้องออยกินอะไรครับ
กินคะน้าหมูกรอบ
นี่แล้ว
แล้วครับสองชาม
เช็ค sound เสร็จจะไปไหนครับไปไหนต่อ
ครับ
เช็ค sound
ก็จะไปหาใช้ตังค์ครับพอดีตังค์มันเยอะเกิน
หาใช้ตังค์ที่ไหนครับ
ที่ตลาดโรงเกลือนะ
ลงเค็ม
ใช่
<laughs> จันเทียนได้อะไรครับ นัดหน้า
มีกรอบ
น้องออยอะไรครับเนี่ย
ได้คะน้าหมี่กรอบครับเฮ้
หมูกรอบ โอเคครับ น้องบอลได้อะไรกินครับเนี่ย คะน้าหมูกรอบเหมือนกันเนาะ
บ่แม่นครับ ไข่เจียว หมูกรอบคะน้าครับ
อ๋อโอเคครับ น้องเคี่ยวไม่กินอะไรนี่ครับ
กะเพราล่องหนหมูกรอบครับ
กะเพราน้องผลหมูกรอบ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอีกทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดู ภายในงานนะครับว่า ทีมงานกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับโอเคไปเลยครับ เนี่ยนี่กำลังจะเดินเข้าภายในงานนะครับนี่เป็นงานเลี้ยงนะครับงานเลี้ยงบริษัท เขามาจัดสถานที่ในร้านนะครับ ครับก็กำลัง เตรียมของมาอยู่นะครับ อาจารย์ตีครับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ มือซาวเรานะครับกำลัง เดินสายนะครับ น้องเติ้ลหลับตลอดทางไหมครับน้องเติ้ล น้องเติ้ล หลับตลอดทางไหมครับ นอนยาวตีตัวนอน จันน็อตนะครับจันน็อตทำอะไรครับเนี่ย แฉเป็นคนชอบแฉ น้องเนทนะครับน้องเนทหลับมาไหมครับ ไม่เหลือ <laughs> ไม่ต้องเดา
ต้องเอาแรงให้ได้มากที่สุด
โอเคครับ
เพราะว่าเราต้องทำกลางคืน กลางวันเราก็ต้องนอน
อ๋อต้องเอาแรงไว้ โอเคเยี่ยมมาก
กลางคืนแล้วก็ไม่นอน
กลางคืนไม่นอนนอนกลางวัน โอเคครับ <laughs> อาจารย์โก้นะครับ โก้อะไรโก้ดัมเมอร์เหรอ
ใช่ครับ นี่เราอยู่ที่ อรัญประเทศนะครับ สระแก้ว
แก้วเนาะ
หลับตลอดทางเลย
<laughs>
ตื่นเช้า ออกจากโคราช9 โมง มาถึงนี่ประมาณ บ่าย 2พอดี ให้ชา ให้ใจถึงกี่โมงครับ
ถึงบ่ายโมงครับไปกินข้าวที่หน้าด่านมาครับ
ใช่ครับ
นี่อาจารย์ดี้นะครับกำลังประกอบ อาจารย์ดี้กำลังประกอบเลยครับปิโน
ประกอบร่างครับ
วันนี้เดินทางกลับไหมครับกลับเลยไหม
ครับ
คิดถึงลูก
พาลูกไปหาหมอ
พาลูกไปหาหมอครับ
ตอนเช้า
อ้าวลูกอาจารย์ดี้ชื่ออะไรครับนี่
ชา
ชื่ออะไรนะ
ชา
ชา
จะกลับไหมนี่
กลับครับ ตอน
ใกล้เอง
วันที่10ต้องไปรับรถครับ
อ๋อกลับที่นี่ เอาที่วันที่9เหรอ
อะไรนะครับ
ที่9
ใช่ ครับเดี๋ยวพาไปดูว่า อุปกรณ์นักดนตรีเขา ใช้อะไรบ้างครับกีตาร์ตัวเท่าไหร่เบสตัวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปสอบถามดูนะครับ นี่ก็เป็น mix นะครับ ไม่ใช้นะครับ นี่ก็จะเป็นแหลกไม้ครับไม้เจนกับไม้ออยนะครับ จานเทียนนะครับกำลังยุ่งอยู่เลยครับ ร้อนนะครับ
ร้อนมาก
วันนี้กะว่าจะทำซาวยากไหมครับ
น่าจะ เอาเรื่อง
เอาเรื่อง โอเคครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนครับ จานโก้ก็ประกอบกลองเสร็จแล้วนะครับ คนนี้เป็นคนรักครอบครัวครับ รักไหมครับ
ฮะ
รักครอบครัวไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่เลย
นี่อาจารย์ดี้ครับ อาจารย์ดี้กำลังแกะเพลงอยู่นะครับ
จำไม่ได้
นี่ก็คีย์บอร์ดนะครับ วันนี้กำลังยุ่งยังสอบถามไม่ได้ครับกำลังแกะเพลงเดี๋ยวไปสอบถามจันตีดีกว่า จันตีครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับวันนี้กีตาร์
กีตาร์แล้วก็เอฟเฟกต์ครับ
มีเอฟเฟกต์เนาะ
อันนี้ชุดเก่าครับ
อันนี้ชุดเก่าชุดใหม่ไปไหนครับ
ชุดใหม่ไปส่งทำบอร์ดอยู่ครับ
อ๋อ
ส่งทำกล่องครับ
อันนี้ กีตาร์รุ่นอะไรครับนี่
Ibanez ครับ วันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ครับผม
อ๋อรุ่นนี้ครับ
Ibanez
เท่าไหร่ครับประมาณ
50,000 กว่าบาทครับ
50,000 กว่าบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวไปสอบถามจันน็อตนะครับ จันน็อต ทำอะไรครับ
ทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดอันนี้เบสนี่เท่าไหร่ครับประมาณ
ราคาเต็มก็ประมาณ40,000 กว่าครับ
40,000 กว่า
ครับ
ครับรุ่นอะไรนะครับ
สิริมาคัดครับ
อะไรนะครับ
มาคัดครับ
บาคัตเนาะ นี่ครับเราไปดูน้องเนทนะครับ น้องเนท ตรงนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับที่ใช้เล่น
ครับ อุปกรณ์เล่นดนตรี
รู้นะครับเดี๋ยว
อ๋อ
ภาพ
กีตาร์ครับ
มีกีตาร์ครับนี่ก็
แล้วก็เอฟเฟกต์ครับ
เอฟเฟกต์เนาะ นี่ครับเอฟเฟกต์น้องเนทนะครับ กีตาร์น้องเนทนี่เท่าไหร่ครับ
Epiphone ครับ
เท่าไหร่นะครับ
Epiphone รุ่น standard
อ๋อ standard
ก็ถ้ามือหนึ่
ยี่ห้ออะไรนะ
งตอนนี้ตก25,000
ประมาณ
แต่มือสองก็หลุดมาเยอะอยู่ หมื่นกว่าๆก็
อะไร อันนี้ยี่ห้อใช่ไหมครับ
Epiphone
โอ้ โอเคครับ
ก็ใช้ได้ใช้มาหลายปีแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์เติ้ลนะครับวันนี้ใช้อุปกรณ์อะไรครับวันนี้คือตั้งน้อย
ใช้แผ่นตัวเดียวครับ แผ่นโตโยต้า
ใช้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวครับเช้าทั้งคืน
วันนี้ก็เล่นร้าน เล่นใน ร้านนะครับ แต่เป็นงานเลี้ยงบริษัทนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์แค่นี้นะครับ ยี่ห้ออะไรนะนี่ อวตาร โอเคครับเดี๋ยวไปดูช่วงตอน ทดสอบ check sound นะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะ check sound นะครับ เช็คหน้า PA อยู่นะครับ
One Check one two ทดสอบสวัสดีครับ อ่ะเอาเพลงนี้แหละ
ครับตอนนี้ก็ check sound เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับน้องเนท
ครับเก็บของครับเพราะว่ามีหลายวง
วันนี้ไปไหนต่อครับ
ไปที่พักครับนอนครับ
ไป ที่พัก นอน
นอนเอาแรงก่อนก็ต้องพักผ่อนเอาแรงให้เต็มที่เพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน
เอาแรง โอเคครับโอ้โห
เผื่อเสียเข้ามาดู
รักงานรักงาน เพิ่มนะครับ จันน็อตก็ กำลังเคลียร์ของครับหลังจาก check sound เสร็จนะครับ
ที่บอกว่าจะเครื่องนี้ที่บอกว่าจะขายไปเที่ยวจริงหรือเปล่าครับเครื่องนี้
ใช่ไหมครับ
ชุดนี้ที่บอกว่าจะขายที่เอาตังค์ไปเปย์หมอนวดนี่จริงไหมครับ ขอความจริง
จริงไหมครับ
ได้ข่าวว่าไปขายมอเตอร์ไซค์ไปหมอนวด
อันนั้นผมไปตั้งแต่ก่อนขายมอเตอร์ไซค์แล้วครับหมอนวด
<laughs> เอาละครับขยี้กันเองนะครับ
เล่นกันดีแล้วครับตอนนี้
<laughs> จันตีครับ หลังเคลียร์ของ check sound เสร็จแล้วนะครับ ครับ check sound เสร็จเดี๋ยวก็จะ เดินทางไปที่พักอาจจะ พาน้องออยไป ตลาดโรงเกลือนะครับ
จริงอ่ะ ไปซื้อเกลือเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อะไร
ผมเล่นไปแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะถ่ายให้ดูครับนี่ก็ ลาไปพร้อมน้องออยครับอย่าลืม ฝากติดตามฝากกดตะไคร้ ช่องเฮียชาไทรถแห่นะครับ ขอบคุณครับ